สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงวิธีการในการสร้างผลลัพธ์ใหม่ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า SIPOC กันนะครับ SIPOC นะครับ เป็นเทคนิคที่ช่วยในการวิเคราะห์กระบวนการในการสร้างผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ เราก็ต้องเปลี่ยนกระบวนการ เพราะกระบวนการเดิมๆวิธีการเดิมๆย่อมสร้างผลลัพธ์เดิมๆนะครับปกติเราจะเรียนรู้วิธีการสร้างผลลัพธ์หรือสร้างกระบวนการด้วยเทคนิคที่เรียกว่า input process และก็ output นะครับ แต่ตัว SIPOC นี้จะเป็นตัวที่ขยายความให้เราเห็นภาพมากขึ้นว่า S นั้นคืออะไรนะครับ คนที่มาส่งมอบสินค้าให้เรา คนที่มาจัดหาให้เรานั้นเป็นใครนะครับ I คือ input นะครับ P คือ process O คือ output และ C ตัวสุดท้ายคือ customer คือลูกค้าคือคนสำคัญที่เราต้องตอบสนองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทคนิค SIPOC นั้นมีวิธีการอย่างไร และช่วยให้เราสามารถสร้างผลลัพธ์ใหม่ได้อย่างไรนะครับ และช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์กระบวนการการทำงานเดิมๆของเราได้อย่างไรบ้างนะครับ โดยปกติแล้วเวลาเราพูดถึงกระบวนการการทำงานเพื่อสร้างผลลัพธ์นะครับ เราก็จะพูดถึง Input บวกกับ Process หรือขั้นตอนการทำงานนะครับ ก็จะได้ Output หรือผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการนะครับ Input มีอะไรบ้างนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกปัจจัยนำเข้าต่างๆนะครับ ทรัพยากร คน พลังงาน อุปกรณ์ วัสดุ และวัตถุดิบนะครับ ส่วน process ก็คือขั้นตอนการทำงาน เป็นขั้นตอนที่ 1 2 3 4 5 เป็นขั้นตอนเพื่อสร้างให้เกิดผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์คุณภาพเป็นอย่างไร จำนวนเป็นอย่างไร ปริมาณเป็นอย่างไร ระยะเวลาเร็วหรือช้าเมื่อไหร่ที่ต้องการนะครับ เป้าหมายที่เราอยากได้คืออะไร เราก็กำหนด output ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กลับไปกำหนดเป็น process ขั้นตอนต่างๆ เพื่อสร้างผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการ และในการทำ process นี้นะครับ ในแต่ละขั้นตอนจำเป็นต้องมีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ ต้องมีคนกี่คน ต้องมีพลังงานไหม ต้องมีอุปกรณ์หรือเปล่านะครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการข้าวผัดกะเพรา1จาน ผลลัพธ์ที่เราต้องการก็คือข้าวผัดกะเพราหมู คุณภาพดีรสชาติอร่อยเป็นมาตรฐานจำนวน1จาน ระยะเวลาภายใน 15 นาที เป้าหมายที่เราต้องการก็คือข้าวผัดกะเพราสดใหม่1จาน ราดมาพร้อมข้าวบวกกับไข่ดาว ดังนั้นเมื่อเราต้องการผลลัพธ์แบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องเขียนหรือว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือ มีขั้นตอนการเตรียมกระทะ เตรียมอุปกรณ์นะครับ เตรียมน้ำมันให้ร้อน หมู วัตถุดิบ ข้าว ไข่นะครับ และกระบวนการในการผัดต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งสิ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเขียนขั้นตอนในการผัดข้าวกะเพรานะครับ เขียนเป็นขั้นตอนออกมาเป็นข้าวผัดกะเพราและในแต่ละขั้นตอนนั้นจำเป็นต้องใช้ข้าวเท่าไหร่ พนักงานกี่คนนะครับ เตาแก๊สหรือว่าไฟแสงสว่างอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้กระทะเตาตะหลิวจาน วัสดุอุปกรณ์ มีจานมีชามมีช้อนนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีหมู มีข้าว มีกะเพรา มีกระเทียม มีพริก ซึ่งสิ่งทั้งหมดนี้คือ Input นะครับ บวกกับ Process ที่ดี ก็จะได้ Output หรือข้าวผัดกะเพราที่ดีนะครับ นี่เรากำลังพูดถึง Input Process และก็ Output แต่เทคนิค SIPOC วันนี้ที่เราคุยกันนั้นจะเพิ่มมาอีก 2 ตัวก็คือเพิ่มตัว S นะครับ ที่เรียกว่า Supplier ความหมายก็คือว่าแล้วใครล่ะ คือคนที่เตรียมวัตถุดิบ เตรียมทรัพยากร จัดหาอุปกรณ์ต่างๆให้กับเรา คนขายหมู คนส่งผักนะครับ คนเตรียมแก๊ส คนเตรียมจาน หรือใครจะเป็นคนเตรียมอุปกรณ์ให้กับเรานะครับ คนเหล่านี้มีส่วนสำคัญที่จะทำให้ Input ของเรานั้นมีคุณภาพ ถ้า Input ของเราดีมีคุณภาพ เข้ามาสู่กระบวนการที่ดีและมีคุณภาพ ก็ย่อมได้ผลลัพธ์ที่ดีและมีคุณภาพนะครับ นี่คือการเพิ่มตัว S มา เพื่อให้เราไปวิเคราะห์ว่าใครกันนะที่เป็นคนเตรียมอุปกรณ์ให้เรา เตรียมสินค้าให้เรา วัตถุดิบให้เรา แล้วเราจำเป็นที่จะต้องไปควบคุมติดตามตรวจสอบกำหนดเป็นมาตรฐานเพื่อให้เราได้วัตถุดิบที่ดีและมีคุณภาพนะครับ ตัวต่อมาที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตัว C ก็คือ Customer การที่เราทำ Output ขึ้นมานะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อจะขายให้กับลูกค้า หรือเพื่อจะกินเอง นั่นหมายความว่าจะมีคนรับผลของการกระทำของเรานะครับ ถ้าเราผัดข้าวอร่อยลูกค้าก็พึงพอใจ ถ้าเราผัดข้าวน้อยลูกค้าก็ไม่อิ่ม ถ้าเราผัดข้าวมากเกินไป ลูกค้าก็ทานเหลือ เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยคือจุดสำคัญที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับ ดังนั้นตัว C ที่เพิ่มเข้ามานั้นจึงเป็นเหมือนเป้าหมายที่เราต้องทำความเข้าใจว่าผลลัพธ์ที่เราต้องการ output ที่เราต้องการได้นั้น ใครเป็นคนใช้ ใครเป็นคนต้องการ แล้วเขาต้องการอะไรนะครับ ดังนั้นประโยชน์ของ SIPOC ก็จะทำให้เราเห็นภาพมากกว่า Input Process Output นะครับ การใช้ SIPOC ก็ช่วยทำให้เราออกแบบกระบวนการและสร้างผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการได้ ลองมาดูวิธีการอย่างง่ายนะครับว่าเราควรจะต้องเริ่มต้นจากที่ตรงไหนนะครับ วิธีเริ่มต้น SIPOC ในการสร้าง process ใหม่ๆ ก็คือเราควรต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าของเรานั้นมีความต้องการอะไร ถ้าเราไม่เข้าใจความต้องการของลูกค้า ไม่เข้าใจสิ่งที่เขาอยากได้ เราจะมาออกแบบกระบวนการที่ผิด ออกแบบ Output ที่ผิดนะครับ ออกแบบ Input ที่ผิด ออกแบบ Process ที่ผิด ทุกอย่างจะผิดหมดถ้าเราไม่เข้าใจความต้องการของลูกค้า ดังนั้นตัว C ตัวแรกเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับ ลูกค้าเราอยากได้อะไร เมื่อไหร่ ที่ไหน อย่างไรนะครับ เราต้องทำความเข้าใจลูกค้า หลังจากนั้นถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้ Output ที่เราต้องสร้างมานั้นคืออะไร เราต้องสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้านะครับ เราต้องสร้างสิ่งที่ตรงกับความต้องการของลูกค้า เราต้องดึงความต้องการของลูกค้าเพื่อมากำหนดเป็น Output อย่างที่เราต้องการนะครับ หลังจากได้ Output ที่เราต้องการแล้วจะมากำหนด Process หรือขั้นตอนต่างๆในการทำงานนะครับว่าในแต่ละขั้นตอนนั้นต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราถึงจะได้ Output อย่างที่ต้องการ แล้ว Output นั้นก็จะตรงกับความต้องการของลูกค้านะครับ เมื่อเราได้ Process ที่เราต้องการแล้ว เราจะสร้าง Process นั้นได้อย่างไรในเมื่อเราไม่มี Input ดังนั้น Process จะเป็นตัวกำหนด Input ว่าพนักงานต้องมีทักษะอะไรบ้างในการสร้าง Process นั้น วัสดุ วัตถุดิบ อุปกรณ์ต่างๆ ทรัพยากรที่เราต้องใช้มีอะไรบ้าง และต้องมาส่งเราเมื่อไหร่ ดังนั้น Process จึงเป็นตัวกำหนด Input ที่เราต้องการนะครับ เราจะได้ Input อย่างที่เราอยากได้ หลังจากนั้นเมื่อเราได้ Input ที่เราอยากได้แล้ว จะเป็นตัวกำหนดว่าใครล่ะจะเป็นคนมาส่งให้เรา ซัพพลายเออร์รายไหน ผู้ค้ารายไหน คนไหนจะต้องมาส่งให้เราเมื่อไหร่อย่างไรบ้าง จะเป็นตัวกำหนดขั้นตอนในการเลือกซัพพลายเออร์นะครับ ดังนั้นเราจะใช้ SIPOC ในการกำหนดเป้าหมายโดยเริ่มจากลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วย้อนกลับมาที่เรียกว่าวิธีการ pull ระบบกลับมาให้กับกระบวนการต่างๆที่อยู่ต้นทาง เห็นไหมครับว่าในส่วนของ SIPOC จะทำให้แต่ละขั้นตอนแต่ละกระบวนการมีการทำงานที่สอดคล้องกันตรงกันกับเป้าหมายที่ลูกค้าต้องการนะครับ นี่คือเป้าหมายสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยทุกอย่างจะทำงานกันอย่างสอดคล้อง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างที่ต้องการ ถ้าเราทำแบบนี้ได้กระบวนการการทำงานของเราก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เพราะเราทำเฉพาะในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ และเราจะลดความสูญเปล่าของแต่ละกระบวนการได้นะครับ ด้วยการวิเคราะห์การออกแบบด้วยเทคนิค SIPOC นะครับ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ ใช้ได้ในเรื่องของการออกแบบกระบวนการ และตรวจสอบกระบวนการที่มีอยู่ในปัจจุบันว่ามีการทำงานที่มีประสิทธิภาพหรือเปล่า และมีกระบวนการไหนที่มีความสูญเปล่าอยู่หรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับสำหรับเทคนิค SIPOC ในการปรับปรุงพัฒนาออกแบบกระบวนการทำงาน เพื่อสร้างผลลัพธ์ใหม่อย่างที่เราต้องการครับ